ขอเรียนเชิญสนสครับสนสหนึ่งสามเรียนเชิญเลยครับ มาต้องลูกกันนะค่อยๆเข้าไปนะครับผม ค่อยๆเข้าไปนะครับค่อยๆเข้าไปนะครับ อาคนละดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกใส่ในถุงนะครับ เก็บไฟเป็นกำไปทำเป็นเกี่ยวนะ
โอ้โห ตอนนี้ แสงไฟจากพลุกระส่องสว่างให้กับคณะศรัทธาได้เก็บดอกฝ้ายกันอย่างธนัทธนีนะเจ้าเนาะนะ ยังมีคนตั้งนอกแหมเยอะเจ้า
ครับตอนนี้มีคนไลฟ์สดที่หลายๆคนด้วยกันในไลฟ์สดกันนะ
เจ้า
ถ่ายคลิปไว้ตัวนี่ก็คือเป็น
อันนี้ก็ครั้งหนึ่งในในในชีวิตของเราเนาะอายุป่านนี้แล้วก็เราก็จะเพิ่งหันได้อย่างจ้าจ้าเรื่องพิธีการเก็บดอกฝ้ายนะเจ้า
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะ
อ่า เก็บกันกันพอประมาณนะเจ้าเนาะสำหรับคนตีเข้าไปเข้าไปล่วงหน้านะเจ้าเนาะคนตั้งหลังยังเข้าไปบ่หมดเตอเจ้า
ใจเย็นๆครับพื้นที่ยังมีอยู่ประเดี๋ยวนี้ครับ นะแต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็สวดกันอยู่ประเดี๋ยวนี้
อปาลาทิตาปาลังเกสีเสปะทเวโภคะเรอเวเสเกสาปะพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมาการังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเย